สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยโทหญิงปวิชยา วลีสุขสันต์ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RTARF Weekly Digest รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารประจำสัปดาห์ มาให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะ สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามในพื้นที่ชายแดน หรือผอ.สอปชด.พร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดเลย เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านความมั่นคงชายแดน และการปราบปรามยาเสพติด พร้อมกล่าวขอบคุณกำลังพลทุกภาคส่วน ที่ปฏิบัติภารกิจในยุทธการชัยปราการ1ดูแลแนวชายแดนไทยลาว และแสดงความเชื่อมั่นว่ากองกำลังชายแดนจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในการสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ตามแนวชายแดนค่ะ และเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในฐานะผอ.สอปชด.พร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดหนองคาย เพื่อติดตามการปฏิบัติภารกิจของยุทธการชัยปราการ1ซึ่งเป็นยุทธการเชิงรุกในการสกัดกั้นยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย และภัยคุกคามที่แทรกซึมผ่านแนวชายแดนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ และในวันเดียวกันพลเอกอุกฤษ บุญตานนท์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนายมาร์ค กูดดิ้ง เอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย เป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกผสม Panther Gold 2025 ณ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งการฝึกดังกล่าวเป็นการฝึกปฏิบัติการผสมทางทหารที่สำคัญระหว่างทั้งสองกองทัพค่ะ และเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา หน่วยทหารเฉพาะกิจราชมนูออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบ บ้านวาเล่เหนือ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ตรวจพบรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลขับผ่านมา ท่าทีมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงให้สัญญาณเพื่อหยุดรถคันดังกล่าว จากการตรวจสอบภายในรถ พบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน 9 คน โดยทั้งหมดรับสารภาพว่าได้ลักลอบเข้าประเทศไทย เพื่อต้องการเดินทางเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ ทางหน่วยจึงได้ควบคุมตัว และนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ และในช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมสกู๊ปพิเศษ ตามติดชีวิตทหารใหม่ โดยน้องดาวพิรดายอดใจ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอต้อนรับน้องๆทหารใหม่ผลัด1/68ทุกนายเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้จะเป็นไงดาวจะพาไปดูค่ะ
และทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ RTARF Weekly Digest สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ